สวัสดีครับ Khomsan นะครับ Channel นะครับบรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวและวัฒนธรรมท้องถิ่นนะ ผมพาเพื่อนมาเที่ยวชม บรรยากาศ บ้านแม่กำปองนะ ดูบรรยากาศรอบๆนะ เปิดศาลาได้เลย ไม่นี่ก็มี ที่ก็ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย ไปไหนกันวะ ฮะ นี่เหรอ ดู อ่า สวัสดีครับอ๋อ เชิญครับ อ๋อแยกลาบกันเนาะ งานอย่างครับผม อ๋อทำบุญทำ อ่า เซน ทำบุญบ้านใหม่อะครับทำบุญ
เอามาเอา
อ๋อ
ไม่พอมาเจอวันมาเสียมันแบบตัน
ทำบุญนะฮะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สถานที่ใหม่
ยังละ แมวสว่าง แมวไป ดอย ไป ดูแมวดอย
แมวดอย ปูมันหูเหลืองวะเฮ้ยสุมาเด้อ
ขอทายทีมงาน
เอาละ อากาศนะครับอุณหภูมิภายในข้างบนนะฮะแม่กำปองนะครับ หมู่บ้านแม่กำปอง นี่แต่งสไตล์การตกแต่งร้านนะครับ อ๋อเขาแต่งเฉยๆนี่แกลเลอรี่นะผมจะขึ้นไปแล้ว อ๋อ ด้านล่างก็ขายอาหารประเภทปิ้งย่างนะฮะ ฮะ
มาเนวนิวนะ
เขียน ฮะ
เออ โอ้โหแบบนี้
เนี่ยแน่นอน เดี๋ยวพาเพื่อนชมเดินไปข้างล่างนะ
เรือ
ฮะ โอ้ อันนี้คือทางขึ้นบ้านเปิดเขาอะไร
น่าจะ
เนาะ ทางขึ้นบ้านของคนในหมู่บ้านนะฮะอยู่ในท่ามกลางหุบเขา นะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับมีของปิ้งนะฮะไส้อั่วนะไก่ปิ้งนะฮะ ทุกคนก็มาเที่ยวเยอะนะ ใช่ได้
ไงอะ ไอโอ
กับลาบเกินนะเนี่ยลาบอยู่หน้าเนี่ย เขาลาบไงดิ เขาลาบกัน ใส่กับเขาก็ได้นะ
หมู
ลาบลาบหมูเต็มกระมังอย่างเงี้ยเลย
ใหม่
พาเพื่อนเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะฮะก็หมู่บ้านแม่กำปองนะครับอย่างที่ถ้าใครดูข้อมูลพื้นฐานก็จะพอทราบนะ นี่ทอดปลาท่องโกนะ ปลาท่องโกอืม ข้าวโพดปิ้งนะ
ข้าวโพดปิ้ง
ข้าวโพดปิ้ง อ่ากล้วยฉาบไปทอดเนาะ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ อืม ก็นี่ก็เป็น เป็นหมู่บ้านที่สวยงามนะครับ ไร้คำอธิบาย นี่เป็น
มันพัก
น้ำเหมืองวะ
พัก
เออบ้านพักเนาะ นี่เป็นบ้านพักเป็นเป็นเกสต์เฮาส์นะครับวันนี้มีทานน้ำตกนะครับทานน้ำตกดูน้ำใสมากนะ เล่นน้ำป่ะ โอ้
เย็นเนอร์นี่นะ
แค่เตียวเล่นนี่แบบใครก็มู้เลยนะ
เว้ ยลำบากเลย
ที่เตยย่าเนี่ย โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะฮะนี่เป็นหน้าฝนนะครับ กรกฎาคมนะฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับพาเพื่อนไปเที่ยวไปเที่ยวแม่กำปองหน้าฝนนะฮะ นี่คือ แม่น้ำที่ไหลผ่านในหมู่บ้านนะ ใสเย็นเลยครับ ผมมายืนอยู่ข้างบนนี้ก็ เย็นเอาเรื่องนะฮะ โอ้ นี่ก็เป็นภูเขาข้างนี้เป็นภูเขาหมดเลยนะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บนบ้านนะ นี่นะ นี่ก็คือเกสต์เฮาส์นะครับ รายละเอียดไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> ให้ดูคร่าวๆนะครับรายละเอียดการมาเที่ยวของแม่กำปองในทริปครั้งนี้นะครับเดือนมิถุนายน พฤษภาคม กรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีขายจำพวกเสื้อผ้านะ เครื่องดื่ม นะมี ไวไฟ ด้วยนะ อาหารตามสั่งก็มีนะ แต่ไม่รู้ราคานะเดี๋ยวเดินเดินเดินผ่านผ่านไปกัน
ไปเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวป้ายเดี๋ยวก่อน
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแม่กำปอง
ฮัลโหล
นู่นก็มีร้านขายกาแฟ ร้านชาก็บอก สักหน่อยบอก เหรอ ไม่เบียร์เบียร์ อุดหนุนน้อยๆ สักกล่อง เดี๋ยวขอแวะดูนี่นะ
เป็นสีเรือนทอง
มาเจอครับเศรษฐีเรือนทองนะครับ <laughs> รถ อ่า นะ น้ำตกนะฮะ ลุงคนบ้านนี่เหรอครับ อยู่บ้านนี่เนาะ
อันบ้านหลังบนนี่แหละ
ก็เจอ อ๋ออยู่บนก็กัน
นี่เป็นบ้านไอ้
งอบ้านไอ้บ้านไอ้
อ๋อ อันนี้คือน้ำน้ำนี่มีมีตลอด
มีตลอดอยู่แล้วฮ้อนๆมาต่อแห้งอย่างน้อยลดลงหน่อย
มีตลอดบาทละแห้งเลย อ๋อแต่แต่ก่อนหน้ามันจะมีตลอดมาเรื่อยๆ
มีตลอด
ก็นี่มีป่าด้วยเนาะ
มีกับขาน้อยน้อยเนี่ย ใหญ่
อืมป่าน้อย
รุดต่อโคโค่เนี่ย
อ๋อปากก้างป่าเอ็นมีเหรอครับ
ก้างน่ะ
เนาะ
ก้างหูรู้
ของแอปเนาะ
ต้นเขาคือเนี่ยเพราะว่าต้นเกิดเอาที่มัน
อ๋อเปิดแบบนี้เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยนะนะ
ยุ่มยุ่มยุ่มนี่ นี่เนาะเขาพอทีทีนี่หันเนาะ เขาเคยหันแล้วเอาเข้า
อืม
เข้าเย็นนี่นะ
อ่า
ตัวน้อยๆอะ
เยอะเยอะเยอะลุกมันหล่นมาเนาะ
ข้าวอุ่ยเนาะ
มีอยู่มีอยู่
อืม
แล้วกูรู้ชอบมันต่ำขึ้น
ป่ามีอยู่
ครับ อยู่ที่นี่นี่แบบไคห้อนนะครับเนาะ
บอกว่าห้อนจะได้แต่ช่วงห้อนนี่ก็ห้อนละล่างกันเรา
อากาศเย็นตลอดเลย เหรอ
มีทานมานะ
ที่ผ่านมานี่นะ
ครับครับครับ
อ๋อแม่นแม่นนะ
แต่ไม่แต่ว่าเมื่อก่อนสองเดือนสามเดือน
อ๋อ
มีห้อนห้อนนะ
มันก็ตามฤดูนะครับเนาะ
ตามฤดู กาแฟนี่เหี่ยวประกันเนอะเหี่ยวยังไม่ต่อนุ่มกันละช่วงนี้วัดข้าวของมันเบิด
ต้นต้นกาแฟนะครับปลูกต้นกาแฟ
ครับ
มันคือกับกาแฟก็อันนี้ยากครับ
อ๋อ ต้นกาแฟ
ป่าป่าแมบอยู่ฮะ
อ๋อป่า
อืม
ป่าแมบอยู่พุ่นหินเนี่ย
อืมลงไปเดียว
ต้นกาแฟตะกี้เหรอไก่ล้านมาตะกี้เหรอ
นะเนาะ
เอาเหรอ
เออต้นกาแฟ
แต่มันมีสองคำนะ
นั่นน่ะนี่ก็มี
อ่า
อันนี้อันนี้
นะครับ
ลาสิกา
น่ะ
อันนี้ก่อน
แล้วอันเดเปื้อนเพื่อนก็ม่วงนั่น
เลื่อมๆน่ะเลื่อมๆ
อ๋อ
มันเป็นลาจิมอ
ก่อนโน่นนะครับ
เออน่ะที่ใบเลื่อมๆน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูครับครับ
นี่นะเนี่ย ลาสิกา ลาจิมอ
คนนี่มาอีตลอดนะครับลุงเนาะ
วันเสาร์อาทิตย์นะแต่วันธรรมดาเนี่ย
วันธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเกี๊ยวเผา
อันนี้ผมจะเจอ
โฮมสเตย์จะเข้าโฮมสเตย์
อันนี้
ขึ้นขึ้น
อันนี้ก็เชื่อที่เป็นพระเป็นเป็นวันเป็นคืนนี่นะ
วันครับ
ตอนเดือนนี้เป็นเจ้า
อ๋อเจ้าไปเลย
เป็นห้าพันเลย
วันกี่บาท ต่อวันค่าเนี่ยครับค่าค่า
อันเนี้ย การนอนคืนนี่เนาะ
สมมติ
ห้าร้อย
ถามคร่าวๆประมาณห้าร้อยบาท
ห้า ห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ
แต่ว่าเป็นอาหารวันนั้นเป็น ทราบว่าเป็นเป็นแค่กำนี้นะครับมันก็ลดเล็กน้อย
อ๋อกับข้าวนะครับเนาะอันนี้นี่กับข้าว
หมายความว่าคืน คืนคืน
แต่ว่า
คืนละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเกสต์เฮาส์นะครับโฮมสเตย์ครับที่พักนะฮะ
สด ใจนี่ก็ได้หลายใจที่คนหลวงที่
ก็จะมีของหมู่บ้าน
อ๋อครับ
ตีอำรถนี่คนหลวงอยู่ในทุกวัดมัน หลวงเรียนเนาะ
อ๋อ
คนหลวงก็เป็นคนจัดทัวร์จัด
หลวงอยู่ หลวงลูกเก่า
ก็คือที่พักนะฮะที่พักเขาจะจัดเป็นโซนของหมู่บ้านก็
เดี๋ยวนี้เป็นเรียนที่
จัดที่มีผู้ใหญ่บ้านนะครับคอยจัด คอยจัดแจงเรื่องที่พักนะครับสำหรับแต่ละบ้านนะว่าจะให้พักตรงที่ไหนยังไงนะครับ
มันก็จะให้ เที่ยว
เพื่อให้กระจายค่าใช้จ่ายในหมู่บ้านนะ
เพราะอยู่ที่ไหน
คืนละห้าร้อยบาทนะฮะ
ไหนรู้ว่าปูนนะครับ
คืนละห้าร้อยบาท
ครับผม นี่ก็หลานสะพ้ายอยู่ละปูน อยู่หัวจ้า
อ๋อ ครับ
โอ้ไกลอะผม
บอกว่าให้เลย
ผมอยู่ในเมือง
อะไรกัน ผมอยู่
แต่ในเมืองอะ
แถวในเมืองนะครับลำพูนครับไม่แอล
มันบ่ไก่กันตัวไหนเนาะ
บปอไก่ต่อได้ครับ ครับผมเย็นนี้แล้วครับเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ก็ใครจะมาพักที่พักนะฮะก็มาติดต่อผู้ใหญ่บ้านหรือว่ามาติดต่อคนในหมู่บ้านนะครับคนไหนก็ได้ฮะเขาก็จะจัดที่พักให้นะครับจะวนไปตาม อืมกระจายกระจายไปตามหมู่บ้านนะฮะว่าบ้านไหน
นี่นะ
ประจำบ้านว่าบ้านไหนควรจะพักอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปชมนะฮะกาแฟนะฮะต้นกาแฟนี่ต้นคือต้นกาแฟที่เขาปลูกนะพันธุ์อะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ
กาแฟ นะครับ
เนี่ยที่เป็นเมล็ดกาแฟนะ
นี่มันซุกอะนี่มันซุกอะ
กินได้เลย
ไปได้มันซุกอะ
จะกินอ่ะ
ก็เป็นสีแดง
ก็เป็นสีแดง เมล็ดกาแฟยังไม่สุกนะครับนี่คือบอกว่าเป็นลักษณะของต้นกาแฟมีสองสายพันธุ์ที่เขาปลูกนะ ที่เขาปลูกกันนะฮะ ก็ ไปแล้วนะฮะ เดินทางต่อครับ บรรยากาศธรรมชาตินะฮะตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คนจะเยอะในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ ตรงโน้นถ้าตรงไปก็จะเป็นวัดของเขานะฮะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนเข้าไปชมกัน
กาแฟ
นะ
กินกาแฟสดกัน
อ่านี่คือต้นกาแฟพันธุ์อะไรอย่างกับบูฮูเนาะ
กินได้กัน
กาแฟสดอ่ะ
อันนี้คือต้นกาแฟที่เขาปลูกไว้นะครับสำหรับหมู่บ้านที่เขาปลูกเขาจะขายพวกกาแฟ
บ้านนั่นของปลอมนั่นคือกาแฟสดแท้
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฮะบ้านผมจุ่มจริงเนาะ เอ่อเขาเรียกว่า ต้น ผมจำไม่ได้เป็นเครือเถาวัลย์นะนะ บอระเพ็ด ต้นบอระเพ็ด ก็ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะฮะ บอกว่าเย็นเย็นมากเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยต้นบอระเพ็ด ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะใช่ละ มีต้นไม้
ไม่มีไปมันมีอ่ะเดินไปที่วัด
นี่อะไร อันนี้คือ
บ้านพักลุงบูม
บ้านพักรวมโอ้อย่างที่พูดไปนะฮะ บรรยากาศผมพาเข้ามาในซอยนะฮะเพื่อนๆจะได้เห็น วิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ บ้านพักด้วยนะฮะว่า มันสุดยอดแค่ไหนนะฮะ ตรงๆก็คือผมไม่ชอบเสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมานะ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ นี่ บ้านพักที่ต่างๆนะ นะฮะก็ลำธารก็ไหลมาจากนี่ฮะแล้วผมจะพาเพื่อนไป นะฮะ ชมขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ นี่ป้ายบ้านของแม่กำปองนะฮะ แม่กำปองริมธารนะ อะไร ที่เป็นทางขึ้นของของวัดแม่กำปอง วัดคันธาพฤกษานะ เป็นบ้านไม้หมดเลยนะ มีหลังต่อเลยไหมเห็นนะ ตีตีมุมบ้านอ่ะ
อืม
โอ้โห ท่ามกลางป่าเขาแบบนี้
เหลือหน้าหนาวกันแน่
เรียบร้อยเนาะ น้ำพริกสมอแล้วเนาะ
ไหวแน่
ฮะ เอามาวันในแก้ก่อน ห่างเขาเอาเมื่อวานกันนะห่างต่อ
เอาประมาณนะกันไหนไม่เอาเมื่อคืน
หลังต่อห่างต่อเขาเขาเอามาคืนนะเว้ย
ผมไม่เอาเมื่อคืน
อืม แต่เดี๋ยวเขาใส่ชุดไง
อ่ะ
มีชุดมีอย่าง
แค่ไม่หมูนะ
ฮะ อะไร
ไม่หรอ
นี่ก่ออย่างตัวบ้านแล้วนะมั้ง มันรู้จักเหมือนกันวะ นี่มันแขวงแน่นอน ก็สองทางทางขึ้นมาก็ดูดีๆก็จะมีตะไคร้นะครับขึ้นเต็มบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความชุ่มเย็นนะฮะ นี่ต้น เกี่ยงอะลูกว่า โอ้โหนี่ฮะ
หลังหลังวัดบ้าน
ฝรั่งนะฮะ ถ้ามันสุกนี่โอ้โหสุดยอด เมื่อก่อนสมัยเป็นเด็กนะครับต้นนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วสุกเนี่ยไม่เหลือแล้วครับ นี่ก็เป็นลูกว่า บ้านผมเรียกต้นบะเกียงนะ ดูฮะ น้ำตกอยู่ด้านล่างนะฮะตอนนี้ผมบ้านเนี่ยคือปลูกในแนวหุบเขานะครับ ไปแล้วก็จะเลาะน้ำตกมาเห็นนกไหมฮะสีเขียวเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู เป็นนกกินพืชนะฮะ สีเขียวเลยครับนกหงส์หยกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับที่บินนะ เห็นไหม เขียวนะสวยนะ นู่นนะ กำลังหากิน เนี่ย นกเขียว บินมาเรื่อยๆนะ ไม่กลัวคนนะไม่กลัวคน ธรรมชาติอยู่กับมนุษย์นะนะ กำลังกินผลลูกไว้ เข้าใกล้นิดนะ ไปแล้วไปแล้ว อะไรแบบ นี่เป็นวัดนะฮะ
ต้องต้องนั่งเหรอมาเกี่ยงหรอก
เกียงนี่
เออ
เออใช่แล้วนกนกตัวน้อยๆนะมากินนะ กระท้อนนะครับ
นอนปะ
กระท้อนป่าด้วย
เออเออเออ
คือขึ้นมา ขึ้นมาทางวัดนะฮะก็จะมีต้นไม้จำพวกที่กินได้นะฮะ ด้านล่างนี่ก็เป็นส้มโอนะฮะ แล้วต้นสูงด้วยนะ ก็ มีต้นกาแฟลูกว่านะครับต้นฝรั่งนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยครับต้นไอ้นี่เขาปลูกกันแล้วนี่กระท้อนนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจต้นอะไรนะ แต่ก็ธรรมชาติครับคนกับธรรมชาติอยู่ร่วมกัน ต้นอะไรวะ
โอ้โห
นี่คือวัดนะ
นี่ครับ
วัดครับ
หาอะไร ฮะลงลงเข้ามา
กลอง
มีงานโตอ่ะ เป็นงานโตข้างหลัง
ตอนนี้นะ ที่พาเพื่อนๆลงไป ที่ อุโบสถกลางน้ำนะฮะ นี่เป็นทางลงนะ อืม เนี่ย เป็นลงไปข้างล่าง วัดนี้อยู่บนเชิงเขาที่สูงกว่านะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น นี่ต้องเป็นอุโบสถกลางน้ำนะฮะ นี่คือน้ำตกนะฮะ เขาทำเป็นเขื่อนน้ำนะให้เป็นน้ำตก นี่ เจอยากเลย ผมพาเที่ยวไม่สุดนะฮะ บอกไว้ก่อนเพราะว่าเป็นบริเวณกว้างเลยนะฮะ เนี่ย น้ำตกไหลจากข้างบนลงไปสู่ด้านล่างของหมู่บ้าน นู่น ก็นักท่องเที่ยวก็อยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนนะต้องเดินอ้อมหรือเปล่านะเนี่ยไป นี่เปล่าวะ เดินนี่เหรอ อ๋อนี่อ่ะ ผมยืนอยู่ที่ อุโบสถกลางน้ำก็คือใน เดินเข้าขึ้นไปที่วัดนะฮะแล้วก็ลงมา ลงมาแถวน้ำตกนะฮะซึ่งอยู่หลังวัดพอดีนะครับ นี่ก็ทางเดินศาลาเลาะ ลัดเลาะไปหา นะ นี่ชมบรรยากาศนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะเป็นผู้หญิงเป็น ผู้ชายค่าเข้ากันไปนะฮะ มาจากที่ต่างๆก็ นี่ นั่นคือน้ำตกนะฮะ ผมขออนุญาตข้ามไปนิดนึง นี่คือน้ำตกนะครับหลังวัดนะ สวยนะ นะครับ นี่ก็คือ อุโบสถกลางน้ำนั่นเองนะฮะตามป้ายที่บอกนะก็คืออยู่กลางน้ำจริงๆนะครับวัดอยู่ตรงโน้นนะผมเดินเลาะเลาะของน้ำตกมานะฮะ เดินผ่านศาลาตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้คืออุโบสถกลางน้ำนะครับของ วัดแถวแม่ตั้งอยู่แม่กำปองนะแม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็คือน้ำตกนะ น้ำตกเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนขึ้นไปลัดเลาะขึ้นไปตรงนี้นะ ต้องคอยดูไปแล้ว บรรยากาศเย็นเลยนะครับ เย็นมากครับ นี่มีน้ำแร่ธรรมชาติด้วยนะ ดู เย็นมากเลยอะ นี่คือน้ำที่ไหลมาจากข้างบนนะข้างบนของ ภูเขาของบ้านแม่กำปองนี่นะฮะ นี่ก็เขาเขาจะ เอาไปใช้หรือเปล่านี่อย่างนี้บอกไปนะฮะ นี่ก็คือ น้ำแร่ธรรมชาตินะเขาอาจจะเอาไปตวงกินตวงใช้นะ ก็สายก็ต่อมาจากตรงนู้นนะ เนี่ย โอ้เย็นนะฮะเย็นมากเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวผมจะเดินไปทางโน้นนะ ก็นักท่องเที่ยวนะฮะก็จะไปถ่ายส่วนมากก็ถ่ายรูปอุโบสถกลางน้ำนะ นี่คือวิหารข้างบนนะฮะ ตัววัดข้างบนนะครับ ที่ผมเดินลงมานะ สะพานไม้ไผ่ ข้างบนก็น่าจะเป็นหมู่บ้านของเป็นบ้านคนแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะน่าจะเป็นบ้านคนละ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากมา ของแม่กำปองนะฮะ ที่พาเพื่อนมาชมครับ ก็มาได้ครับหน้านี้ก็อากาศเย็นสบายนะฮะ เย็นสบายแล้วก็สามารถมาเที่ยวกันได้ครับช่วงนี้ก็คนจะเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะส่วนวันปกติธรรมดาทั่วไปก็ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็ว่างวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับคืนละ เช่าคืนละประมาณห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทต่อคืนนะครับ คือคือเข้าไปเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะไปติดต่อของผู้ใหญ่บ้านแถวๆนี้นะครับว่ามีที่พัก ที่ไหนบ้างแล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะแจกแจงไปตามบ้านต่างๆนะครับของคนในหมู่บ้านที่เป็นโฮมสเตย์นะฮะสำหรับที่พักคือคืนละประมาณห้าร้อยบาทนะฮะสำหรับ season สำหรับหน้านี้นะฮะส่วน หน้าหนาวจริงๆเนี่ยไม่แน่ใจเรื่องราคาอาจจะ up ขึ้นมาหน่อยก็บวกลบกันนะครับ ตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำนะครับอย่างที่พูดไปแล้วก็ที่นี่ผมจะ เดินเที่ยวข้างบนต่อเลยนะครับผมก็ นะฮะ